ที่สองกำลังจะตีตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าครับลูกนี้ เข้าวงมา จบปังโอ้โห หยอดหยอดครับผมราเชนโอเค คู่นี้เป็นคู่ระหว่าง เก้าสิบเก้า สระบุรีเจอกับช่างนิรันดร์นะครับ เก้าสิบเก้า สระบุรีเนี่ยเมื่อกี้ชนะขึ้นมาครับก็เจอกับคู่ชนะอีกอีกคู่หนึ่งครับทีมของช่างนิรันดร์ก็ชนะขึ้นมาเหมือนกันครับผมนะ ก็เป็นคู่ของทีมน้องจอนคู่กับราเชนครับเจอ เก้าสิบเก้า สระบุรีคือพี่ธเนศกับเปียกอำนาจเจริญ ปักโอ้โห น้องจอนมาใบแรกก็ตีก่อนเลยฮะ มาถึงก็ทักทายด้วยลูกตีตีติดเลยครับใบนี้ ปังโอ้โหแล้วตีติดไปเลยครับผมใบแรก เอาครับโอ้โหเรามาดูครับผมพี่ธเนศพี่ธเนศครับ ลูกนี้จะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหนครับผม กับสวัสดีทุกคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ฮะใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะ เอาครับพี่ธเนศเข้าวงมา ลูกนี้ จบครับ โอ้โหขึ้นคุมโซนได้ดีจริงๆครับติดแก่นแล้วผมใบนี้นะ เอาครับโอ้โหเอาน้องจอนครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับเข้าวงมา จบปาบโอ้โห มาถึงก็ไล่เลยครับทีมของช่างนิรันดร์ครับผมนะ น้องจอนครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับปักแล้วใส่ขาเก็บสองแต้มในสนามไปได้ โอ้โห ถือว่าเล่นได้ดุดันจริงๆครับผมนะทีมของช่างนิรันดร์มาถึงก็ทักทายด้วยลูกตีเลยครับไม้แรก จบครับ โอ้โหดูครับพี่ธเนศก็ขึ้นเหนียวเหลือเกินครับสามใบเนี่ยขึ้นอยู่ในโซนทั้งสามลูกเลย น้องจอนเข้าวงมาครับลูกนี้ตีโดนรับสองตีติดรับสามเข้าวงมาครับ จุกขึ้นมาโอ้โห คายอีกแล้วทุกคน สามแต้มในสนามครับทีมของช่างนิรันดร์ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งใบโอ้โห ไม้แรกมาก็ใส่กันยับเลยครับผมนะ ติดสามลูกเลยฮะ โอ้โหเอาครับพี่เปียกครับน่าเจริญลูกนี้เข้าวงมาครับ ลูกนี้จะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหน จบขึ้นมาครับ โอ้โหเปลี่ยนครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมทีมของช่างนิรันดร์นี่ส่งราเชนครับมือขึ้นนะวันนี้จะต้องตีนะครับตีไล่ครับตีโดนรับสามตีติดรับสี่ราเชนเข้าวงมาครับ ลูกนี้ จบปากโอ้โหแล้วติดด้วยครับสี่แต้มในสนาม โอ้โห ลูกขึ้นไม่มีครับผมตีไล่อย่างเดียวนี่ โอ้โหสุดยอดครับผมนะ โอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับ เดี๋ยวอำนาจเจริญจะเล่นอย่างไงฮะ เข้าวงมา ลูกนี้ จบครับ โอ้โห ขึ้นคุมโซนได้ดีอีกแล้วฮะ ทีมของช่างนิรันดร์นี่ก็มีหน้าที่ไล่อย่างเดียวเลยฮะราเชนครับผมลูกที่สองใบแรกติดไปครับ ใบที่สองกำลังจะตีตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าครับลูกนี้ เข้าวงมา จบปังโอ้โห หยอดหยอดครับผมราเชน โอ้โหตีดีจริงๆฮะนะทีมของช่างนิรันดร์นี่ไล่หกใบเลยฮะ โอ้โหสี่ห้าแต้มเลยนะครับอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต้มครับผมในสนาม พี่เปียกอำนาจเจริญหาที่พักพิงแล้วครับตอนนี้ หาที่หลบก่อนนะผมตอนนี้ ดูครับว่าพี่เปียกเนี่ยจะมาหลบพักพิงตรงไหนได้ฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสียห้าแต้มนะฮะโอ้โหถ้า ดุจริงๆครับผมไม้แรกของทีมช่างนิรันดร์นะมาถึงก็ใส่ขาทุกใบเลยอ่ะ โอ้โหเอาครับพี่เปียกครับจะหลบตรงไหนจะเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูครับลูกนี้ ต้องทำให้เสียน้อยที่สุดครับลูกนี้นะ จบขึ้นมาครับตึบ โอ้โหแล้วจะทำได้อยู่แล้วครับผมนะแต่ถือว่าพิงได้ดีนะลูกนี้ อ้าวถือจะไม่สนิทหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะเรามาดูครับพี่ราเชนครับลูกนี้ตีโดนรับห้าตีติดรับหกนะ เข้าวงมา ลูกนี้ จุ๊บ ปังโอ้โหแล้วยังไงครับเนี่ย โอ้โหกี่แต้มครับผมลูกนี้เดี๋ยวดูภาพช้าก่อน ปังโอ้โหหกแต้มครับทุกคนในไม้แรก เป็นไปได้ทุกคนหกแต้มครับอย่างนี้
ไปปรับ
ดูครับ
จะไปปรับข้างบนปรับข้างหลัง
ปัง โอ้โห หกแต้มเลยเป็นลูกตีทั้งหมดเลยฮะ